NT เดินหน้าโครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club พัฒนาความรู้เทคโนโลยีดิจิทัลสู่ชุมชน และเยาวชนในบึงกาฬ นายอนันต์จรุงโรจน์รัศมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีลงนามความร่วมมือระหว่าง 4 หน่วยงานภาครัฐ ที่เข้าร่วมโครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club ชุมชนคนรักบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬได้แก่ นายธนาพงษ์แสนสุภา รองนายกเทศมนตรีเมืองบึงกาฬ นายอดุลดีอ้อม พัฒนาการจังหวัดบึงกาฬ นายชันชัยแสงจันทร์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬ และนายวัชรพลสุภักวณิชโทรคมนาคมจังหวัดบึงกาฬเพื่อร่วมกันเป็นเครือข่ายขับเคลื่อนและส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการสร้างต้นแบบให้มีความเข้มแข็ง สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจของชุมชนได้อย่างยั่งยืน โดยมีนายกรเอกแสงแก้ว ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มขายและปฏิบัติการลูกค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และนางสาวโชติกาไพศรีผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กร บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ NT พร้อมด้วยผู้ประกอบการวิสาหกิจประชาชน โดยเฉพาะเยาวชนในพื้นที่ชุมชน ร่วมเป็นสักขีพยาน ณ วิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2566 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.ntplc.co.th.